สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่ามีบุคลิกผู้ชายบางแบบที่เอ่อดูน่าค้นหาเป็นพิเศษ คือไม่ใช่คนที่โดดเด่นอยู่แถวหน้า แบบที่เรียกกันว่าอัลฟาแล้วก็ไม่ใช่สายสนับสนุนใจดีแบบเบต้าแต่อาจจะดูเป็นคนเงียบๆหน่อย ชอบคิดอะไรไปเรื่อย แต่ก็มีความเชื่อมั่นลึกๆว่าตัวเองก็มีดี หรืออาจจะคิดว่าอืมฉันนี่แหละของจริงอะไรแบบเนี้ย
ครับ เป็นภาพที่น่าสนใจนะครับ กำลังนึกภาพตามเลย
วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิดที่เรียกว่า Gamma Male พอดีเลยค่ะ ซึ่งตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เขาวาดภาพไว้ว่าเป็นผู้ชายที่ภายนอกอาจจะดูลึกลับเข้าใจยากนิดๆ แต่ข้างในนี่เอ่อซับซ้อนน่าดูเลย มีความอ่อนไหวสูง อย่างที่แหล่งข้อมูลหนึ่งยกตัวอย่างติดตลกนะคะว่า ถ้าลืมวันเกิดนี่อาจจะมีงอนยาว
โอ้โห งอนยาวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็อยากให้คนอื่นเห็นคุณค่านะ แต่กลับเลือกที่จะทำตัวเงียบๆ เหมือนไม่อยากให้ใครสนใจซะงั้น
ฟังดูเป็นส่วนผสมที่แบบว่าขัดแย้งกันอยู่ในตัวเองนะครับ ทั้งอยากให้คนมองเห็น แต่ก็ทำตัวเหมือนล่องหน ทั้งดูเหมือนมั่นใจ แต่ก็อ่อนไหวง่าย อืม
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลถึงกับสรุปว่า Gamma Male นี่เป็นส่วนผสมของความน่ารัก น่าหมั่นไส้ แล้วก็น่าปวดหัวในคนคนเดียวกันเลย วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจกันดูค่ะ ว่าภาพจำของบุคลิกที่ซับซ้อนแบบนี้ จากข้อมูลที่เรามีมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่
น่าสนใจครับ แต่ก่อนจะไปไกลกว่านั้น ผมว่าเราควรเอ่อทำความเข้าใจที่มาของคำนี้กันก่อนนะครับ Gamma Male เพราะฟังดูแล้วไม่น่าใช่ศัพท์ทางจิตวิทยาที่เป็นทางการเท่าไหร่
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็ระบุชัดเจนนะคะว่า Gamma Male เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างใหม่ มีที่มาจากวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกว่า Manosphere
Manosphere
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ กลุ่มชุมชนออนไลน์ต่างๆ ที่ผู้ชายมักจะรวมตัวกันพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในประเด็นที่เกี่ยวกับผู้ชาย เพศสภาพ หรือความสัมพันธ์กับสังคมในมุมมองของเขาเองนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นศัพท์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้กันในพื้นที่ออนไลน์เฉพาะกลุ่มสินะครับ ซึ่งในโลกทัศน์ของกลุ่มนั้น เขามองว่าแกมมามีลำดับชั้นหรือสถานะยังไงครับ ถ้าเทียบกับพวกอัลฟาหรือเบต้าที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ ตามข้อมูลนะคะ เขามองว่าแกมมาเนี่ยจะอยู่รองลงมา
รองจากอัลฟาเบต้า
ใช่ค่ะ รองจากอัลฟาที่เป็นผู้นำ แล้วก็เบต้าที่เป็นผู้ตามที่ดี แต่ก็จะอยู่เหนือกว่าประเภทอื่น ๆ ที่อาจจะมีการพูดถึงบ้าง เช่นเดลต้าหรือโอเมก้าค่ะ
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากที่เราต้องเน้นย้ำกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อย่างที่ข้อมูลเองก็บอกไว้แล้ว เราควรขีดเส้นใต้สองเส้นเลยว่า การแบ่งประเภทผู้ชายเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การจำแนกตามหลักจิตวิทยาที่ได้รับการยอมรับในทางวิชาการแต่อย่างใด มันเป็นเพียงกรอบแนวคิด หรืออาจเรียกว่าเป็นภาพจำเป็น stereotype ที่ใช้สื่อสารกันในบางวัฒนธรรมย่อยบนเน็ตเท่านั้นเอง
ชัดเจนมากค่ะ ขอบคุณที่ช่วยขีดเส้นใต้ให้เลย งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็ไม่ใช่การตัดสินว่าใครเป็นแกมมาหรือไม่ หรือไปยืนยันว่าการแบ่งนี้ถูกหลักวิทย์นะคะ แต่เป็นการมาสำรวจมาทำความเข้าใจว่า ไอ้เจ้าภาพจำของ Gamma Male ที่ข้อมูลต่างๆนำเสนอเนี่ย มันมีลักษณะยังไง มีความซับซ้อนแบบไหนที่ทำให้คนสนใจพูดถึงกัน
น่าสนใจครับ งั้นถ้าเราลองมองภาพกว้างๆก่อน จากข้อมูลที่ว่ามาบุคลิกแกมมาโดยรวมๆแล้ว เขาเอ่อมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ มีด้านไหนที่ถูกมองว่าเป็นจุดเด่นบ้าง
ถ้าดูภาพรวมด้านบวกที่ข้อมูลมักจะพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องของความฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อาจจะมีความชอบในการผจญภัยอยู่บ้างเหมือนกัน และที่สำคัญคือเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นค่ะ
ที่ว่าฉลาดสร้างสรรค์นี่ดูเป็นข้อดีมาก ๆ เลยนะครับ แต่พอรวมกับลักษณะอื่น ๆ อย่างเช่นเอ่อที่ว่าไม่ค่อยทะเยอทะยานเรื่องการเป็นผู้นำที่มักจะพูดคู่กันไป มันเริ่มเห็นเขาความซับซ้อนที่น่าสนใจหรือเปล่าครับ
น่าคิดตามเลยค่ะ เพราะข้อมูลก็เสริมว่า Gamma Male ไม่ได้มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำหรือต้องโดดเด่นเหนือใคร สามารถเป็นผู้ตามที่ดีได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ แต่ลึกๆก็อาจจะมีความเชื่อมั่นในความสามารถ หรือความคิดของตัวเองอยู่ไม่น้อย
อืม
ตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความซับซ้อนที่ว่า
แล้วถ้าเจาะไปที่คุณสมบัติเด่นอื่น ๆ ล่ะครับ มีอะไรที่ข้อมูลเน้นเป็นพิเศษอีกบ้าง
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เด่นชัดมากในข้อมูลคือเรื่องความเห็นอกเห็นใจค่ะ empathy ภาพจำของแกมมาคือคนอ่อนโยน ใจดี ชอบช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาได้ดี เป็นคนที่ดูเหมือนจะเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ลึกซึ้ง
การมีความเห็นอกเห็นใจสูงนี้เป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันเชื่อมโยงกับความอ่อนไหวที่พูดถึงตอนต้นด้วยไหมครับ
เชื่อมโยงเลยค่ะ เพราะนอกจาก empathy แล้ว ข้อมูลยังพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ ที่ไม่ใช่แค่ในเชิงศิลปะหรืองานนะคะ แต่หมายถึงความสามารถในการมองโลกในมุมที่ต่างออกไปทำให้เรื่องธรรมดา มีสีสัน มีสไตล์ไม่น่าเบื่อ
อ๋อครับ
บวกกับความฉลาดในการใช้เหตุผล ก็ยิ่งทำให้เป็นคนที่น่าสนใจทางความคิด แต่พอรวมกับความเห็นอกเห็นใจสูง ก็อาจจะนำไปสู่ความอ่อนไหวที่สูงตามไปด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งด้านอารมณ์อย่าง empathy และก็ด้านความคิดคือ intelligence creativity ที่ดูเป็นจุดแข็ง แต่ก็อาจจะมีด้านที่เปราะบางซ่อนอยู่ แล้วเรื่องความโรแมนติกที่เกริ่นไว้ตอนแรกล่ะครับ ที่ว่าใส่ใจมากเป็นพิเศษ อันนี้ข้อมูลขยายความว่าอย่างไรบ้าง
โอ้โห เรื่องนี้ข้อมูลเน้นมากเลยค่ะ บอกว่า Gamma Male ในภาพจำเนี่ย ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มาก ๆ โดยเฉพาะในเชิงโรแมนติก จะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดสุด ๆ เตรียมของขวัญจำวันครบรอบ วันเกิด เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้แม่นยำมาก พยายามทำให้คนรักรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษที่สุดในโลกเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นคนรักในอุดมคติเลยนะครับ แต่
ใช่ค่ะ แต่
มักจะมีแต่เสมอใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่าความใส่ใจทุ่มเทระดับนี้ บางครั้งมันก็อาจจะมาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงตามไปด้วย ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนรักด้วยนะคะ
อืม
และเมื่อความคาดหวังนั้นไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่คิด ก็อาจจะนำไปสู่ความอ่อนไหวที่มากกว่าปกติ อย่างที่บอกไปอาจจะน้อยใจง่าย ผิดหวังง่าย หรือตีความการกระทำของอีกฝ่ายไปในทางลบได้ง่ายกว่า
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ความใส่ใจที่มาพร้อมความคาดหวังและความอ่อนไหว มันเริ่มฉายภาพความซับซ้อนของบุคลิกนี้ชัดขึ้น แล้วพฤติกรรมอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงกับความอ่อนไหว หรือนิสัยที่ดูเหมือนคิดมาก และการรับมือกับความขัดแย้งล่ะครับ ข้อมูลในแหล่งต่าง ๆ อธิบายไว้อย่างไรบ้างครับ
ประเด็นนี้ข้อมูลพูดถึงหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง
Conflict avoidance
ใช่ค่ะ คือไม่ชอบการปะทะ การโต้เถียงรุนแรง พยายามหาทางออกอย่างสันติ พูดคุยด้วยเหตุผล ซึ่งฟังเผินๆก็ดูเป็นเรื่องดีนะคะ
การเลี่ยงปะทะตรงๆ นี้ก็เข้าใจได้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็คงไม่ชอบความขัดแย้ง แต่พอข้อมูลชี้ว่าอาจนำไปสู่พฤติกรรมบางอย่างที่เรียกว่า passive aggressive มันก็ชวนคิดว่าสุดท้ายแล้วปัญหาถูกแก้จริง หรือแค่ถูกเลี่ยงไป แล้วมันส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือบางครั้งการไม่กล้าพูดความไม่พอใจออกมาตรงๆ ข้อมูลบอกว่ามันอาจจะแสดงออกผ่านพฤติกรรมทางอ้อมแทน
เช่น
เช่น การประชดประชัน พูดกระทบกระเทียบ ทำตัวห่างเหิน หรือเงียบใส่เพื่อสื่อสารความไม่พอใจนั้น ซึ่งจริงๆ แล้วอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ครับ
เพราะอีกฝ่ายอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
เป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมา ซึ่งอาจสร้างความอึดอัด หรือความเข้าใจผิดได้ง่าย แล้วมีลักษณะอื่นอีกไหมครับ ที่เชื่อมโยงกับการเลี่ยงความขัดแย้งนี้
มีอีกอย่างที่ข้อมูลเชื่อมโยงกันคือ ความระมัดระวังตัวสูง หรืออาจจะเรียกว่ากลัวความล้มเหลวค่ะ fear of failure
อ๋อ
คือไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเต็มที่ ชอบที่จะประเมินสถานการณ์รอดูให้แน่ใจก่อน ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของคนที่ดูเหมือนจะคิดเยอะ คิดมาก และการไม่ชอบความขัดแย้งนี่แหละค่ะ เพราะการตัดสินใจที่เด็ดขาดหรือการเสี่ยง มันอาจนำไปสู่ความผิดพลาดหรือความขัดแย้งได้
การระมัดระวังตัวสูง กับการเลี่ยงความขัดแย้ง ฟังดูเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเอง แต่ในมุมกลับมันก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสสำคัญ หรือไม่สามารถยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ หรือแม้กระทั่งปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ ข้อมูลมองประเด็นนี้ว่าเป็นจุดอ่อนไหมครับ
มองเป็นดาบสองคมค่ะ คือการไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญ หรือไม่กล้าแสดงจุดยืนที่ชัดเจน บางครั้งก็อาจจะทำให้เสียโอกาส หรือถูกมองว่าเป็นคนโลเลไม่เด็ดขาดได้เหมือนกันค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องการจัดการความขัดแย้งแล้ว มีจุดอ่อนด้านอื่น ๆ ที่ข้อมูลกล่าวถึงอีกไหมครับ โดยเฉพาะในมิติทางอารมณ์
มีประเด็นที่น่าสนใจคือ ข้อมูลชี้ไปที่แนวโน้มของความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่สูง หรือถ้าใช้ศัพท์ทางจิตวิทยาที่ใกล้เคียง คืออาจจะมีค่า neuroticism สูงนะคะ
Neuroticism สูง
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายถึงมีแนวโน้มที่จะประสบกับอารมณ์ด้านลบ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล ความเศร้า หรือรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ได้ง่ายและบ่อยกว่าคนทั่วไป
ภาวะ neuroticism สูงนี้ก็อาจจะเป็นรากฐานของอาการเอ่อขี้หึงหรือน้อยใจง่ายที่เราคุยกันไปตอนต้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะความรู้สึกไม่มั่นคงจากภายใน มันส่งผลต่อการตีความสถานการณ์ และก็การตอบสนองต่อความสัมพันธ์อย่างมากเลย
ใช่เลยค่ะ โห ยิ่งฟังยิ่งดูซับซ้อนนะคะ ด้านหนึ่ง ก็ดูเหมือนจะแคร์คนอื่นมาก อ่อนโยน มีความคิดสร้างสรรค์ แต่อีกด้านก็เต็มไปด้วยความกังวล ความไม่มั่นใจ อ่อนไหวง่าย แต่มันก็ยังขัดกับไอเดียเริ่มต้นที่ว่า Gamma Male อาจจะมีความเชื่อมั่นลึกๆ แบบ ฉันนี่แหละตัวจริงอยู่ด้วย สองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ยังไงคะ มันดูย้อนแย้งกันมากๆเลย
เนี่ยจะเป็นหัวใจของความซับซ้อนในภาพจำของ Gamma Male เลยก็ได้ครับ ข้อมูลอธิบายความขัดแย้งภายในหรือ internal conflict นี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าลึกลงไปภายใต้ความอ่อนไหวและความกังวลนั้น อาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงในคุณค่าของตัวเองซ่อนอยู่ครับ insecurity ซึ่งความรู้สึกไม่มั่นคงนี้แหละ ที่อาจจะขับเคลื่อนให้คนคนนั้นต้องการการยอมรับหรือ validation จากภายนอกอย่างมากเป็นพิเศษ
อ๋อ เหมือนต้องการให้คนอื่นมายืนยันว่าตัวเองมีค่ามีความสามารถอย่างนั้นเหรอคะ
คล้ายๆแบบนั้นครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ถูกมองข้าม หรือไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่ต้องการ ก็อาจจะเกิดกลไกการชดเชยขึ้นมา compensation ด้วยการแสดงออกในทางตรงกันข้าม คือแสดงออกว่าตัวเองนั้นสำคัญ มีความรู้ความสามารถเหนือกว่าคนอื่น หรือที่ข้อมูลบางแหล่งใช้คำว่ามี inflated self-importance
ความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญเกินจริง
ประมาณนั้นครับ
เหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันความรู้สึกไม่มั่นคงข้างในเหรอคะ หรือบางทีก็อาจจะดูเหมือนคนหลงตัวเองนิดๆ เพื่อกลบเกลื่อนความเปราะบางนั้น
ครับ ก็เป็นไปได้
แล้วไอ้ที่ว่าชดเชยด้วยการแสดงออกว่าเหนือกว่านี่มันดูเหมือนกลไกป้องกันตัวนะคะ แต่ในมุมของข้อมูลมันส่งผลเสียต่อปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นยังไงบ้างคะ
ผลกระทบที่ตามมาตามที่ข้อมูลอธิบายคือ บางครั้งอาจจะทำให้เชื่อมั่นในความคิด หรือความสามารถของตัวเองสูงมาก จนไม่ค่อยยอมรับความผิดพลาด หรือไม่ค่อยเปิดใจรับทางความคิดเห็นที่แตกต่างจากตัวเองเท่าที่ควร
อืม
เพราะการยอมรับว่าผิด หรือการเปลี่ยนมุมมองตามคนอื่น อาจจะไปสั่นคลอนความรู้สึกว่าตัวเองเก่ง หรือเหนือกว่าที่พยายามสร้างขึ้นมา ป้องกันความรู้สึกไม่มั่นคงภายในนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นความขัดแย้งที่ซับซ้อนจริง ๆ ระหว่างความไม่มั่นใจที่อยู่ลึกๆ กับเปลือกนอกที่พยายามแสดงออกว่ามั่นใจหรือเหนือกว่า มันเลยทำให้บุคลิกภาพตามคำอธิบายนี้ ดูย้อนแย้งแล้วก็เข้าใจยากมากๆ แล้วมีจุดอ่อนด้านอื่นอีกไหมคะที่ข้อมูลพูดถึง
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจถูกกล่าวถึงในบางแหล่งข้อมูลครับ คือเรื่องความรับผิดชอบในระยะยาว long term responsibility หรือถ้าเทียบกับโมเดลบุคลิกภาพ Big Five อาจจะเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะมีค่า conscientiousness ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
Conscientiousness ต่ำนี้หมายถึงอะไรคะ ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
หมายถึงอาจจะมีแนวโน้มที่จะขาดระเบียบวินัย ความมุ่งมั่นภาคเพียร หรือความอดทนกับงาน หรือเป้าหมายที่ต้องใช้ความพยายามต่อเนื่องในระยะยาวนะครับ อาจจะเก่งในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ แต่พอถึงขั้นตอนที่ต้องลงมือทำอย่างเป็นระบบ หรือต้องอดทนทำซ้ำๆจนสำเร็จ อาจจะมีปัญหาหมดความสนใจ หรือเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก่อน
อืม พอเห็นภาพรวมของลักษณะต่างๆ ทั้งจุดเด่น จุดที่ซับซ้อน แล้วก็จุดอ่อน ตามที่ข้อมูลนำเสนอแล้วค่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ข้อมูลมีการเปรียบเทียบแกมมากับภาพจำอื่น ๆ อย่างอัลฟา เบต้า หรือโอเมก้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนี้ช่วยให้เราพอจะจัดวางตำแหน่ง หรือเห็นลักษณะเฉพาะของแกมมาในบริบทของกรอบคิดนี้ได้ชัดเจนขึ้น ถึงแม้เราต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นเพียงกรอบคิดแบบง่ายๆจากโลกออนไลน์ ไม่ใช่การจำแนกทางจิตวิทยาจริง
ค่ะ เข้าใจข้อควรระวังนั้นดีค่ะ งั้นลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ถ้าเทียบกับภาพจำอื่น ๆ ที่แหล่งข้อมูลพูดถึง อย่างอัลฟาที่เน้นความเป็นผู้นำ หรือเบต้าที่เป็นผู้ตามแสนดี แกมมาตามข้อมูลนี้จะอยู่ตรงไหนคะ
ๆ ครับ ตามคำอธิบายในแหล่งข้อมูลนะครับ เขาจะเทียบกันแบบนี้ อัลฟาคือภาพจำของผู้นำมั่นใจในตัวเองสูง ชอบการแข่งขัน แสวงหาอำนาจ ความโดดเด่น
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
เบต้าคือภาพจำของผู้ตามที่ดี เป็นมิตร อ่อนโยน ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ การดูแล การสนับสนุนผู้อื่น
ผู้ช่วยพระเอกอะไรแบบนั้น
ใช่ครับใช่ ส่วนแกมมาเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางหรืออาจจะอยู่นอกแกนนั้นไปเลย คือมีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ อาจจะฉลาดทัดเทียมหรือมากกว่าอัลฟาในบางมุม แต่จะหลีกเลี่ยงบทบาทผู้นำโดยตรง แล้วก็ไม่ชอบการเผชิญหน้า
อือฮึ
อาจจะดูซับซ้อนและอ่อนไหวมากกว่าเบต้า แต่ก็ไม่ได้มุ่งมั่นเรื่องอำนาจ การแข่งขันหรือสถานะทางสังคมเท่าอัลฟา
เข้าใจค่ะ
ส่วนโอเมก้ามักจะถูกมองว่าเป็นพวกที่อยู่นอกระบบลำดับชั้นไปเลย รักอิสระสูง ชอบอยู่คนเดียว หรืออยู่กับกลุ่มเล็กๆ ไม่สนใจการแข่งขันทางสังคม หรือการเป็นที่ยอมรับในวงกว้างเท่าไหร่นัก
อ๋อ พอเห็นภาพเปรียบเทียบแบบนี้แล้วชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แกมมาดูเหมือนจะเป็นคนที่มีศักยภาพ แต่เลือกที่จะไม่ใช้มันเพื่อการแข่งขันหรือการนำ ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีความซับซ้อนทางอารมณ์และความคิดมากกว่าเบต้า แต่ไม่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจเหมือนอัลฟา
ใช่ครับ การเทียบแบบนี้ช่วยให้เห็นภาพจำที่ข้อมูลพยายามจะสื่อได้ดีขึ้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องกลับมาย้ำเตือนข้อควรระวังสำคัญที่เราคุยกันไปตอนต้น และผมคิดว่าสำคัญมากที่ต้องตระหนักอยู่เสมอ
เรื่องที่ว่าการแบ่งประเภทแบบนี้มันไม่ใช่หลักการทางจิตวิทยาที่เป็นที่ยอมรับ และอาจจะเป็นการมองบุคลิกภาพที่ง่ายเกินไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าการติดป้ายผู้คนด้วยตัวอักษรกรีกแบบเนี้ยอัลฟาเบต้าแกมมาเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมออนไลน์ ไม่ใช่ทฤษฎีทางจิตวิทยาที่ได้รับการพิสูจน์หรือยอมรับ นักวิชาการและนักจิตวิทยาส่วนใหญ่มองว่าเป็นการจัดแบ่งที่ง่ายเกินไปครับ oversimplification เพราะในความเป็นจริง บุคลิกภาพของมนุษย์นั้นซับซ้อนมีหลายมิติ และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
จริงค่ะ คนคนหนึ่งอาจจะมีลักษณะของหลาย ๆ แบบผสมกัน หรือแสดงออกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ด้วยซ้ำ
แน่นอนครับ ดังนั้นหากต้องการทำความเข้าใจบุคลิกภาพของตัวเอง หรือผู้อื่นอย่างลึกซึ้งและเป็นกลางจริง ๆ ควรจะมองผ่านเครื่องมือทางจิตวิทยาที่เป็นที่ยอมรับและมีการศึกษาอย่างเป็นระบบมากกว่า เช่นแบบประเมินบุคลิกภาพ Big Five ที่วัด ห้า องค์ประกอบหลัก
อ๋อ ที่มี openness conscientiousness extroversion agreeableness neuroticism ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนั้นเลย ซึ่งจะให้ภาพที่ละเอียดและรอบด้านกว่าการพยายามจับคนใส่กล่องเพียงไม่กี่ใบตามตัวอักษรกรีกพวกนี้มากครับ
เข้าใจถ่องแท้เลยค่ะ ขอบคุณมากที่ช่วยให้ทั้งข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับภาพจำของ Gamma Male และให้กรอบคิดที่สำคัญมาก ๆ ในการรับข้อมูลเหล่านี้ สรุปแล้ว Gamma Male จากการสำรวจข้อมูลของเราวันนี้ ก็คือภาพสะท้อนของบุคลิกที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งนะคะ มีส่วนผสมของความคิดสร้างสรรค์ ความเห็นอกเห็นใจ ความโรแมนติก แต่ก็ปะปนไปกับความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจ การหลีกเลี่ยงปัญหา และบางครั้งก็อาจแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองที่สูงเกินจริงเพื่อชดเชยบางอย่าง
ใช่ครับ เป็นภาพจำของบุคลิกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าบางทีภาพจำแบบนี้มันอาจจะสะท้อนถึงเอ่อการต่อสู้ภายในใจของผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันไม่มากก็น้อย
น่าสนใจค่ะ สะท้อนในแง่ไหนพอจะขยายความได้ไหมคะ
ในยุคที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง การเปรียบเทียบ แล้วก็ความไม่แน่นอนนะครับ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกโหยหาการยอมรับ และความผูกพันที่มั่นคง อยากเป็นส่วนหนึ่ง อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหวาดหวั่นต่อความเสี่ยง กลัวความล้มเหลว กลัวการถูกปฏิเสธ หรือแม้กระทั่งกลัวภาระความรับผิดชอบที่อาจจะตามมาจากการผูกมัดตัวเองกับอะไรบางอย่าง
อืม พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ ความรู้สึกสองฝั่งที่ดึงกันไปมานี่เอง ที่อาจจะหล่อหลอมให้เกิดเป็นบุคลิกภาพที่ซับซ้อน มีหลายชั้น ดูเข้าใจยากและน่าค้นหา อย่างภาพจำของ Gamma Male ที่เราคุยกันมา
ครับผม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามให้เราได้ขบคิดกันต่อเป็นการบ้านเหมือนกันนะครับว่า ไอ้ความขัดแย้งระหว่างความโหยหาความผูกพัน กับความหวาดหวั่นต่อความรับผิดชอบ และความเสี่ยงนี้ มันส่งผลต่อวิถีชีวิต การตัดสินใจ และรูปแบบความสัมพันธ์ของผู้คนในยุคปัจจุบันนี้อย่างไรบ้าง และเราแต่ละคนจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความขัดแย้งภายในใจเหล่านี้ อย่างเข้าใจ สมดุล และสร้างสรรค์ได้อย่างไร
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้คิดต่อได้อย่างลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและการวิเคราะห์ที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ยินดีเสมอครับ